พระสังฆราชาผู้เจริญพร้อม สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกในวัยเยาว์ คือเด็กชายเจริญคชวัตร เป็นบุตรชายคนโตของนายน้อยและนางกิมน้อยคชวัตร เมื่อบิดาถึงแก่กรรม ได้อยู่ในความอุปการะของป้าเฮง ทรงมีอัธยาศัยใฝ่ในทางบุญทางธรรมมาแต่ยังเยาว์ เมื่อเล่นกับเพื่อนฝูง ก็มักแสดงบทบาทเป็นภิกษุ มีการเทศน์ จัดต้นผ้าป่า พับใบลาน ถือตาลปัตรเล็กๆ ทั้งชอบติดตามป้าเหงไปทำบุญฟังเทศน์ที่วัด อันเป็นการแสดงออกถึงความฝักใฝ่ในทางพระพุทธศาสนามาแต่ยังเยาว์อย่างเด่นชัด เมื่อได้ทรงบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเหนือ อันเป็นวัดใกล้บ้าน รัศมีแห่งผู้ครองธรรม ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ก็เริ่มเปล่งประกาย สามเณรเจริญ เล่าเรียนและเริ่มต่อเทศกันอริยทรัพย์กับหลวงพ่อดี ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ จนสามารถจำได้คล่อง และสามารถขึ้นเทศให้ญาติโยมฟังในโบสถ์ได้ เมื่อทรงเริ่มศึกษาพระปริยัติธรรม ก็ฉายแววของผู้แตกฉานในวิชา และได้กลับไปสอนพระปริยัติธรรมที่โรงเรียนเทวานุกูล ซึ่งหลวงพ่อสร้างไว้รอ เป็นการสนองคุณพระอุปัชฌาย์ได้ดังหวัง เมื่อพระชันษาครบ 20 ปี ก็ได้ทรงกลับไปอุปสมบทที่วัดเหนือ หรือวัดเทวสังฆาราม กับหลวงพ่อดีอีกครั้งหนึ่ง และในปีเดียวกัน ได้กลับมาญัตติเป็นธรรมยุต ที่วัดบวรนิเวศวิหาร ได้รับประทานฉายาว่า สุวัฒโน แปลว่า ผู้เจริญดี คตินิยมของพระสงฆ์คณะธรรมยุตคือ เก่งปริยัติ เคร่งครัดพระวินัย ใส่ใจกรรมฐาน ได้หล่อหลอมเจ้าพระคุณสมเด็จ ให้เป็นภิกษุที่เจริญพร้อม ทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ งานปฏิบัติรับใช้ในหน้าที่เลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวง วชิรญาณวงศ์ ทั้งงานคณะสงฆ์ งานวิชาการ งานสั่งสอน และงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นหน้าที่อันสะท้อนถึงพระปรีชาสามารถ และความถึงพร้อม ด้วยสติปัญญาอันแตกฉาน และเป็นโอกาสอันดีให้ได้ทรงศึกษาจดจำและยึดถือพระปฏิปทาของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ามาเป็นแบบอย่าง ในการประพฤติปฏิบัติ และบ่มเพาะพระองค์ ให้ทรงเป็นผู้เจริญพร้อมสำหรับตำแหน่ง สมเด็จพระสังฆราชในเวลาต่อมา การปฏิบัติหน้าที่เป็นพระอภิบาลในพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแสดงธรรมถวายในระหว่างที่ทรงพระผนวช และประทับปฏิบัติสมณธรรมณวัดบวรนิเวศวิหารนั้น คือจุดเริ่มต้นของภารกิจองค์พระประมุขแห่งคณะสงฆ์ในภายภาคหน้า ซึ่งจะต้องเป็นประธานของคณะสงฆ์ในพระราชพิธีและพิธีการทางพุทธศาสนาที่สำคัญต่อไป เมื่อทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นช่วงเวลาสำคัญ ที่ได้ปกครองคณะสงฆ์และมีส่วนสำคัญ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั้งในและต่างประเทศ ทรงเป็นประธานกรรมการอำนวยการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เสด็จไปบรรพชากุลบุตรชาวอินโดนีเซีย และเสด็จไปบรรพชากุลบุตรศากยะณประเทศเนปาลเป็นครั้งแรก ทรงเริ่มรายการบริหารทางจิตทางสถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิต ตามพระราชปรารภของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และจัดการแสดงธรรมหรือเทศแก่ชาวต่างประเทศในวันอาทิตย์ ด้วยพระภารกิจดังกล่าวแล้ว เป็นเหตุให้ทรงเจริญในสมณศักดิ์เป็นลำดับมา ถึงพุทธศักราช 2515 ได้รับพระราชทานสถาปนา เป็นสมเด็จพระราชาคณะ ในราชทินานามพิเศษที่ สมเด็จพระญาณสังวร คำว่า ญาณสังวร หมายถึง ผู้สำรวมในญาณ หรือความรู้ อันบ่งบอกถึงความเป็นผู้มีความรู้ และเชี่ยวชาญในวิปัสสนาธุระ ช่วงเวลาที่ได้ทรงสั่งสอนและเผยแผ่พระพุทธศาสนา อันเป็นหน้าที่หลักของพระสงฆ์ผู้เจริญในพระธรรมวินัยนี้ ได้หนุนนำให้พระเกียรติคุณของสมเด็จพระญาณสังวร เป็นที่รู้จัก และแผ่ไพศาลไปอย่างกว้างขวาง พุทธศักราช 2532 ได้รับพระราชทานสถาปนาเป็น สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในราชทินนามเดิมคือ สมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งเป็นราชทินนามพิเศษเฉพาะพระองค์ ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงประกอบพระศาสนกิจนานับประการ อันยังคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และประเทศชาติ ทรงเป็นเสาหลักแห่งพระพุทธศาสนา และคณะสงฆ์ ตลอดถึง พุทธศาสนิกชนทั้งปวง ทรงเป็นผู้นำทางศาสนา ซึ่งเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ และทรงเป็นผู้นำทางศาสนาพระองค์แรก ที่รัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน กราบทูลอาราธนาให้เสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ เมื่อปีพุทธศักราช 2536 สมเด็จพระสังฆราชผู้เจริญพร้อมทุกประการ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สำรวมจิตอธิษฐาน ถวายพระพร ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง สมบูรณ์ ทรงเจริญด้วยพระจตุรพิธพรชัย และเป็นหลักใจของปวงพุทธบริษัททุกฝ่าย ตลอดกาลนาน ณ บัดนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จ จะได้ประทานพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่สาธุชนทั้งหลายสืบไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสะนิจจังมุทาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ